เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน แก๊สจำนวนหนึ่งพบว่าที่อุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส และความดัน 1 บรรยากาศ นะจะมีปริมาตร 1 ลูกบาศก์เมตรนะครับ ถ้าแก๊สดังกล่าวอยู่ในสภาวะต่อไปนี้นะกอไก่ขอไข่คอควายงองูให้เปรียบเทียบกันนะสภาวะกอไก่เนี่ยอุณหภูมิเป็น 127 อุณหภูมิสูงขึ้นแต่ความดันเนี่ยจะลดลงเป็น 0.5 กรณีที่ 2 อุณหภูมิสูงขึ้นแต่ความดันเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็น 2 กรณีที่ 3 อุณหภูมิเนี่ยลดลงนะจาก 27 เป็นลบ 73 ความดันก็ลดลงด้วย หรือกรณีที่ 4 งองูเนี่ย อุณหภูมิลดลงแล้วก็ความดันเนี่ยเพิ่มขึ้น ถามว่าแก๊สในภาชนะใดมีปริมาตรมากที่สุดกขคหรืองอนะครับ ใน สภาวะไหนนะที่จะให้ ความดันเยอะสุด นะครับ ไม่ใช่ปริมาตรเยอะสุดนะ ข้อนี้ก็ทำยังไงครับเราก็เริ่มต้นจากสูตรอันนี้นะ จาก PV เท่ากับ nRT อันนี้ครับ ทีนี้เราก็แบ่งเป็นกรณีอย่างนี้นะตอนแรก เนี่ย เราพบว่าให้ อุณหภูมิเนี่ยมันเป็น 27 นะครับ ความดันมันเป็น 1อ่ะเราความดันเนี่ยเป็น 1 บรรยากาศ นะ1 ปาสคาล นะครับ แล้วก็ตอนแรกเนี่ย V ปริมาตรมันเป็น 1 นะครับV ก็เท่ากับ 1 P ตอนแรกก็ subscript 1ไว้นิดนึงนะ V ตอนแรกก็ subscript 1ไว้นิดนึง แล้วก็โจทย์บอกอะไรอีก อุณหภูมิตอนแรกเนี่ยให้เป็น T1 แต่อุณหภูมิโจทย์บอกมา 27 องศา เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเคลวินนะบวก 273.15 ก็ T1 ก็เท่ากับ 300.15 เคลวิน นะครับ นะนี้เราก็จัดการแทนค่าลงในสูตรนะครับ เราก็จะได้ ตอนแรกเนี่ยให้มันเป็น P1 V1 ก็เท่ากับ nRT1 แทนลงอย่างนี้ นะครับ เราก็ จากนั้นเราอาจจะย้ายข้าง แทนค่าลงไปเลยก็ได้ครับ แทนค่า P เป็น 1 V ก็แทนเป็น 1 NR ยังไม่ต้องแทนค่านะ T1 ก็เป็น 300.15 อย่างนี้ครับ จากนั้นย้ายข้างหา NR ครับ ก็เป็น 1 คูณ 1 ก็ได้ 1 นะ ย้าย 300.15 มาฝั่งนี้ครับ เท่ากับ NR งั้นเราก็จะพบว่า NR เนี่ยนะมันก็เท่ากับ1ส่วน 300.15 นะครับ ทีนี้ N คือจำนวนโมล R เป็นค่าคงที่นะครับในข้อนี้โจทย์บอกว่าทั้งตอนแรกและก็ตอนหลังตอนหลังเกิดอะไรขึ้นครับ ตอนหลังเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย แก๊สตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันจะเข้าสู่สภาวะกอไก่หรืออาจจะเป็นขอไข่หรือคอควายหรืององูให้เปรียบเทียบกัน นะครับจาก PV เท่ากับ nRT เหมือนกัน นะงั้น P ตอนหลังเนี่ยเราให้เป็น P2 แล้วกัน V2 นะครับแล้วก็ T ก็อุณหภูมิก็เป็น T2 โดยที่ NR เนี่ยคงเดิม นะ N คูณ R เนี่ยคงเดิม ถูกไหมตอนหลังงั้นจากสูตร PV เท่ากับ nRT เราก็จะได้ว่าเป็น P2 V2 ก็เท่ากับ NR คูณ T2 NR เนี่ยเราก็แทนด้วยอะไรครับ NR ตอนแรกกับ NR ตอนหลังมันต้องเท่ากันเราก็จะได้ว่า P2 V2 ก็เท่ากับ1ส่วน 300.15 T2 นี่โจทย์ให้หาอะไรครับโจทย์ให้หาปริมาตร นะครับให้หาปริมาตรเปรียบเทียบแต่ละกรณีงั้นเราก็หา V2 ตอนหลัง นะV2 ก็เท่ากับอะไร T2 ส่วนด้วย 300.15 แล้วก็ย้าย P2 เนี่ยมาหาร อันนี้คือปริมาตรตอนหลัง ซึ่งอาจจะเป็นกรณีกอไก่ขอไข่คอควายงองูก็ได้ทีนี้เราก็ลองเปรียบเทียบแต่ละกรณี นะครับหาโจทย์ให้หาปริมาตรตอนหลังเนี้ยก็คือหา V2 นั่นเองงั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็หา V2 ในกอไก่ขอไข่คอควายแล้วก็งองูทีละอันแล้วก็เปรียบเทียบกันว่าอันไหน มากสุดก็แค่นั้นเองนะครับเราก็ลองพิจารณา เริ่มที่กอไก่ก่อนแล้วกัน นะครับพิจารณากอไก่ นะ กอไก่เนี่ยเราพบว่าอะไรครับนะหา V2 โดยกอไก่เนี่ยอุณหภูมิเนี่ย นะให้หา V2 โดย อุณหภูมิเนี่ย T2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ127องศาเราก็เปลี่ยนเป็นเคลวินก็คูณ บวกด้วย 273.15 นะครับ ได้ T2 เป็นเท่าไหร่ครับT2 ก็เป็น500ถูกไหม400 3 4นะ 400.15 เคลวินแล้วก็ความดันเนี่ย P ก็เป็น 0.5 บรรยากาศ นะครับ ที่จริงหน่วยบรรยากาศต้องเปลี่ยนเป็น อ๋อหน่วยบรรยากาศก็หน่วยปาสคาล จริง1บรรยากาศมันคือ 1.0 เท่าไหร่013นะคูณ10กำลัง เท่าไหร่อ่ะคูณ10กำลัง5ป่ะ ประมาณนั้นแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะหน่วยมันก็จะตัดกันอ่ะ งั้นคำนวณตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยได้นะครับ โอเคนะ หรือเมื่อกี้ถ้าใครจะเปลี่ยนหน่วยเปลี่ยนตรงนี้นะคูณ10กำ 1.03 คูณ10กำลัง5ไปเปลี่ยนให้เป็นปาสคาลนะอย่างนั้นก็ได้แต่ว่าหน่วยเมื่อกี้เดี๋ยวมันพอเราย้ายข้างปั๊บมาแทน p ตัวเนี้ย นะ หน่วยเมื่อกี้กับหน่วยตรงเนี้ยมันก็จะตัดกันอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็มันก็ไม่ส่งผลอะไรนะครับงั้นกรณีนี้เนี่ยเฉพาะกรณีนี้นะไม่ใช่ทุกกรณีก็ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยก็ได้นะครับโอเคนะงั้นข้อนี้เราก็จะไม่เปลี่ยนหน่วย นะ ทีนี้เราก็สามารถหา v2 นะครับโดย นะจาก v2 เท่ากับ t2 ส่วน t2 ส่วน 300.15 p2 ถูกไหมเราก็ลองแทนค่าลงไปครับก็จะได้ v2 เป็น t2 ก็แทนด้วย 400.15 หารด้วย 300.15 p2 ก็แทนด้วย 0.5 นะก็จะได้ v2 เป็น เท่าไหร่ 2.67 นะ2.67 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เอาละเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ได้ v นะเป็น 2.67 อันนี้แค่กอไก่นะนี่ขอไข่เราก็คำนวณได้ในลักษณะเดียวกัน นะครับ ลองขอไข่ พิจารณาขอไข่ นะครับขอไข่ t2 เป็นเท่าไหร่ครับเป็น127บวก 273.15 เหมือนกันครับ ก็ได้เป็น 400.15 แล้วก็ความดัน P2 ก็เป็น 2 บรรยากาศ นะครับ อ่ะลองแทนค่าลงไปนะจาก V2 เท่ากับเท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้ V2 เราหาได้จากเอา T2 หารด้วย 300.15 P2 ถูกไหม ก็แทนค่าลงไปครับเป็น 400.15 หารด้วย 300.15 P2 ก็แทนด้วย 2 นะครับ ได้ตัวเลขออกมาเป็น โอ้ 2.67 เท่ากันเลยครับ เอ๊ะทำไมมันเท่าไม่น่าจะเท่านะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวลองเช็คตัวเลขนิดนึง เดี๋ยว ขอเช็คตัวเลขหน่อยนะมันจะได้เป็น 400.15 นะครับหาร 300.15 หาร 0.5 อันนี้ได้ 2.67 ส่วนอันนี้ นะ 400.15 หาร 300.15 นะครับแล้วก็หาร 2เอาอันนี้มันจะได้ 0.67 ครับ ไม่ใช่ 2.67 0.67 ไม่ใช่ 2.67 นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ในกรณีที่ 2 v เนี่ยได้เป็น 0.67 ครับเมตรกำลัง 3อันนี้ขอไข่นะครับ ต่อไปลองดูกรณีคอควาย พิจารณา คอควาย นะครับ คอควายเนี่ยให้ t2 เป็นเท่าไหร่ครับ t2 ก็จะกลายเป็นลบ73บวก 273.15 ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ 200.15 P 2ของคอควายเป็น 0.5 นะ จาก เราหา V 2ได้จากสูตรนี้ถูกไหม จากตรงเนี้ย V 2เท่ากับ T 2ส่วน 300.15 P ส่วน P 2นะครับV 2เท่ากับ T 2ส่วน 300.15 P 2นี่มาจากไหนมาจากตอนแรกที่เราทำออกมานะครับV 2ก็เท่ากับ 200.15 ส่วน 300.15 หารด้วย 0.5 ก็จะได้ V 2ออกมาเป็น เท่าไหร่วะเดี๋ยวคิดเลขออกมาก่อน .15 นะหาร 300.15 หาร 0.5 เป็น 1.33 ครับ 1.33 เมตรกำลัง 3 ลูกบาศก์เมตรเพราะฉะนั้นในส่วนของคอควายเนี่ย V เป็น 1.33 โอ้ตอนนี้ไหนนำอยู่ครับ กอไก่ยังนำอยู่นะลองมาดูสุดท้ายที่งองู นะครับ พิจารณางองู นะครับงองูเนี่ยอุณหภูมิเป็นลบ73แสดงว่า T ก็เป็นลบ73บวกด้วย 273.15 ก็เท่ากับ 200.15 เคลวินนะครับเปลี่ยนหน่วยเป็นเคลวินส่วน P2 เนี่ยก็เป็น 2 บรรยากาศนะครับ เราก็หา V2 จากสูตร T2 เท่ากับ 300.15 P2 เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ V2 เท่ากับ T2 ก็คือแทนด้วย 200.15 หาร 300.15 นะ P2 ก็แทนด้วย 2 ก็จะได้ V2 เป็นเท่าไหร่ 200.15 หาร 300.15 นะครับ หาร 2ได้เป็น 0.33 ครับ เมตรกำลัง 3เพราะงั้นกรณีสุดท้ายก็ได้แค่ 0.33 ยิ่งน้อยลงไปอีก สรุปตอบ ภาวะใดที่มี ปริมาตรมากที่สุด นะครับ สรุป ตอบ แก๊ส ในสภาวะ งองู นะครับ งองูก็คืออุณหภูมิต่ำความดันสูง อุณหภูมิ ต่ำ ความ เฮ้ยไม่ใช่มากสุดต้องกอไก่ดิ ไม่งองูได้งองูมันน้อยสุด อ่ะเขาถามว่ามากสุดต้องกอไก่ นะตอบ แก๊ส ใน สภาวะ กอไก่ก็คืออุณหภูมิสูงความดันต่ำ นะอุณหภูมิ สูง ความดัน ต่ำมีปริมาตร มากที่สุด ก็คือกอไก่นะครับ โอเคนะตอบกอไก่ มากที่สุดเท่าไหร่ครับบอกไปนิดนึงว่า 2.67 2.67 ลูกบาศก์เมตรอ่ะนะตอบอย่างนี้ นะกอไก่ชนะสุด นะครับ